สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับ วันนี้นะครับน้องมีวัตถุมงคลนะครับ เป็นเสมาไตรมาสนะครับ ของหลวงปู่ขันเนี่ย นี่ฮะหลวงปู่ขันสิริวรรณวรรณโนนะครับนี่วัดมงคลโสภิตนะครับ ในวัดต้นสนจังหวัดฉะเชิงเทราครับ วันนี้มีมาแบ่งปันพี่น้องนะครับ มีมาแบ่งปันพี่น้องครับ วันนี้ก็มีมากมายหลายรายการนะครับ ลองเลือกองค์ที่ชอบองค์เลือกองค์ที่ถูกใจดูได้นะครับ วันนี้ก็ นะฮะแต่พี่ๆท่านใดนะครับนะพอทราบนะครับว่าหลวงปู่ขันนะครับ เป็นเกจิอีกหนึ่งเกจิคณาจารย์ชื่อดังครับนะที่ทันร่วมพุทธาภิเษกกับ หลวงพ่อรวยนี่ครับนี่ นี่ครับนี่ปู่ขันนะครับปู่ขัน นี่ครับนะตอนนี้ปู่นะมรณภาพไปแล้วพี่นะ ตอนนี้เก็บได้เก็บพี่นะ รุ่นนี้ครับจะเป็นรุ่นไตรมาสเก้าสิบแปดปีนะพี่นะเก้าสิบแปดปีนะครับนะรวยรวยรวยครับ วันนี้ก็เป็นเสมานะครับนะพี่ๆที่ชอบเสมาวันนี้น้องมีแบ่งปันราคาย่อมเยาพี่ ราคาแบ่งปันย่อมเยาครับ เดี๋ยวเรามารายการแรกกันเลยพี่ รายการแรกนะครับ จะมาเป็นเสมานะครับ จะมาเป็นเสมานะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูราคาจองวัดนะครับ นี่ ชุดกรรมการก่อนเลยพี่นะครับ รายการแรกเป็นชุดกรรมการรับพระสี่เหรียญนะครับ จะมีชุบเงินลงยาขอบน้ำเงิน ชุบทองลงยาขอบน้ำเงิน ชุบนาคลงยาขอบน้ำเงิน เนื้อสองกษัตริย์ลุ้นลงยาแดงนี่ครับนี่ลุ้นหน้าทองคำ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 นะครับนะทางวัดนะครับนะเปิดให้จองอยู่ที่ชุดละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ จะมีอยู่สี่องค์นะ จะมีอยู่สี่องค์ แต่วันนี้ครับ น้องมาเปิดแบ่งปันให้พี่น้องนะครับ ต่ำจากราคาวัด น้องขอเพียงชุดละ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่ง นะครับ ชุดละ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่ง วันนี้มีมาทั้งหมดสี่ชุดนะครับ วันนี้มีมาทั้งหมดสี่ชุดนะครับ เดี๋ยววันนี้น้องจะเปิดให้พี่น้องได้รับชมกันก่อน ชุดแรก นะครับ เฉพาะชุดแรก ชุดแรกชุดที่แกะจากซีลแล้วผมขอที่เก้าร้อยบาท ชุดแรกที่ผมนะฮะชุดแรกผมขอที่เก้าร้อยบาทนะครับ ชุดที่ผมแกะแล้ว ชุดซีลเดิมพี่สามารถไปลุ้นหน้ากากทองคำได้ นะครับ ชุดนะฮะชุดเดิมผมขอ หนึ่งพัน บาทต่างแค่ร้อยเดียว ย้ำว่าราคาวัดเปิดจองที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวน้องจะมาแกะให้พี่ๆนะฮะรับชมรายการแรกกันเลยครับนะฮะ มาชมชุดกรรมการก่อนนะพี่นะชุดกรรมการ เดี๋ยวมารายการบนก่อนเลยนะ ห้าจุดหนึ่ง ก่อนเลยนะครับ เนี่ย นี่ครับ ห้าจุดหนึ่ง นี่อันนี้องค์แรกนะครับนะที่ผมแกะให้ชม เป็นชุดกรรมการนะครับ นี่ฮะ นี่ ชุดแรกครับ นี่องค์แรกนะครับ เลขค้นเบอร์แปดสี่ห้านะครับ เลขค้นเบอร์แปดสี่ห้านี่ฮะ สวยๆพี่นะครับนะ ดูกระไหลเงินรุ่นนี้เป็นกระไหลเงินที่ขัดเงาจริงๆพี่ นี่ฮะ องค์แรกของชุดกรรมการนะครับ ต่อมาองค์ที่สองครับนะ ขออนุญาตแกะก่อนไหมนะ องค์ที่สองโอ้โหสวยจริง นะฮะสวยจริงมาดูเลข code number กันพี่ เลข code number พี่หนึ่งหนึ่ง ห้าห้า นี่ครับหนึ่งหนึ่งห้าห้าครับพี่นี่ สวยงามพี่สวยงามครับนะเก้าร้อยบาทเท่านั้นพี่นะฮะ ต่อมาฮะองค์ที่สาม องค์ที่สามนะครับ องค์ที่สามจะเป็นนี่ครับ แกะ นี่ฮะ จะเป็นคุปกระไหลนาคนะฮะเลขโค้ดเบอร์เก้าหกห้า นี่ฮะสวยๆพี่นะครับ ต่อมารายการที่สี่ครับ รายการที่สี่ครับพี่นี่ โอ้โหนะสวยงามไหมพี่นะ สวยงามจริงๆนะสวยงามจริง เลขคนเบอร์สี่สองสองนะพี่ นี่ครับเลขคนเบอร์สี่สองสองนะครับรายการที่สี่เป็นเนื้อสองกษัตริย์นี่ฮะ นี่พี่ นะฮะ ไตรมาสเก้าสิบแปดปีนะครับนะไตรมาสเก้าสิบแปดปีพี่นะเก็บได้เก็บพี่ชายนะครับนะรับพระสี่องค์นี่ฮะ นี่ฮะสี่องค์นี่ฮะชุดกรรมการนะครับ นี่ฮะชุดละเก้าร้อยบาทนะพี่นะทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับทักมาได้เลยนะครับ นะครับ ต่อมาครับพี่รายการถัดไปนะครับรายการถัดไปจะเป็นรายการที่ สองนะครับรายการที่สองจะเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะฮะ นี่ฮะเนื้อสามกษัตริย์เนี่ยราคาจองวัดอยู่ที่ ราคาจองวัดอยู่ที่หกร้อยบาทนะครับอยู่ที่หกร้อยบาทน้องแบ่งปันตรงนี้นะน้องคิดเพียงแค่สามร้อยห้าสิบพร้อมส่ง นะครับเหลืออยู่องค์เดียวแล้วพี่นะ น้องคิดราคาแบ่งปันนะครับนะที่สามร้อยห้าสิบบาทพอนะครับราคาจองจากวัดหกร้อยนะพี่นะ นี่ครับมาเปิดพร้อมๆกันพี่ โอ้โห เฮ้ย แป๊บนึงนะ รายการนี้คนเบอร์เจ็ดสิบแปด รายการที่ได้คนเบอร์เจ็ดสิบแปดนะครับ นี่ฮะสวยๆพี่ สามร้อยห้าสิบบาทพี่หลวงปู่ขันนะครับนะจังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับ นะ นี่ฮะสวยๆครับพี่ โอ้โหเลขคนเบอร์เจ็ดสิบแปดด้วยพี่นะฮะ โอ้โหเหรียญสวยเงามากนะครับเนื้อสวยเงามาก นี่ฮะสามร้อยห้าสิบบาทพี่เหลือองค์เดียวแล้วนะครับนะไตรมาสเนี่ย เก้าสิบแปดปีพี่นะครับ ต่อมาครับจะเป็นรายการที่สาม รายการที่สามนะฮะขอนำเสนอเป็น รายการนี้พี่ เนื้อสตะลุ้นลงยาปลาคาร์ฟลุ้นลงยาลายเสือลุ้นลงยาพรางนี่ฮะ รายการนี้รายการนี้จะเป็นรายการเฉพาะ แถมสัมมนาคุณ ยกบินนะฮะยกบินเท่านั้นนะฮะ คนที่ยกบินนะฮะจะได้นะพี่นะเหลือองค์เดียวแล้ว นะครับ นี่เหลือองค์เดียวแล้ว โอ้โห ลงยาลายพรางฮะ ลงยาลายพรางฮะพี่นี่รายการที่สาม นี่ฮะเลขคนเบอร์สองแปดสี่พี่นะครับเลขคนเบอร์สองแปดสี่พี่รายการนี้เอาไปพี่สามร้อยบาทพอ นะครับสามร้อยบาทพอพี่นะครับ ต่อมาครับรายการต่อไปที่จะนำเสนอนะครับนะจะเป็นรายการที่ สี่นะ หนึ่งสองสามสี่รายการที่สี่ขอนำเสนอเป็นเนื้อทอง ทองแดงเรือนะเนื้อทองแดงนะพี่นะ เป็นเนื้อทองแดงนะครับนี่ เนื้อทองแดงตัวนี้ผมมีอยู่นี่ ซีนเดิม ซีนเดิมมีอยู่ห้าองค์นะพี่นะซีนเดิมนี่จากวัดมีอยู่ห้าองค์ นะฮะองค์ละสองร้อยบาทจัดส่งฟรีนี่ฮะองค์ละสองร้อยบาทจัดส่งฟรีครับนี่ฮะมีอยู่ห้าองค์นะพี่นะรายการที่สี่นะ นี่ฮะ มีอยู่ห้าองค์นะเดี๋ยวผมเรียงไว้เลยนะครับ ส่วนรายการที่รายการ เอ้ยมีองค์นึงเจอเจอเจอมีมีอยู่เจ็ดองค์นะมีอยู่เจ็ดองค์นะพี่ นะฮะมีอยู่เจ็ดองค์นะครับส่วนรายการที่แกะแล้วรายการที่ที่แปดเหมือนกัน นะรายการที่แปดเหมือนกันแล้วก็ นะครับมีอยู่แปด มีอยู่เจ็ดแปดองค์นะพี่นะรายการที่รายการที่สี่นะครับนะก็พี่ทักกันได้เลย ต่อมาครับรายการถัดไปครับพี่ รายการถัดไปรายการที่ห้า รายการที่ห้านำเสนอเป็นองค์นี้ครับ นี่ มีอยู่สามองค์นะฮะ นี่ฮะรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่ราคาจองวัดอยู่ที่ห้าร้อยนะ รายการนี้นะเดี๋ยวผมเปิดดูว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับน่าจะเป็นเนื้ออาบาก้านะครับตามรายการ นะฮะจะเปิดมาเป็นเนื้ออาบาก้านะครับตามรายการนะพี่นะ นี่ฮะ นี่อาบาก้านะครับเลขค้นเบอร์สามศูนย์เนี่ย นะอาบาก้าองค์ละสองร้อยห้าสิบเหลืออยู่สามองค์นะพี่ นี่ สวยๆลงยาแดงด้วย นะอาบาก้ารายการนี้จะลุ้นลงยาแดงลงยาเขียวลุ้นลงยาแดงหน้าทองคำนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทนะเหลือสามองค์พี่รายการที่ห้านี่ ลองเลือกดูพี่นะวันนี้ก็มีประมาณแบ่งปันประมาณนี้พี่ชายนะฮะเลือกองค์ที่ชอบลงที่ถูกใจดูได้เลยนะครับนะถ้าถูกใจตรงไหนก็ทักมาได้นะพี่นะเดี๋ยวมาลุยกันพี่นะครับเดี๋ยวผมย้ำชุดแรกนะ รายการที่หนึ่งเป็นชุดกรรมการนะครับมีอยู่สามสี่ชุดนะครับและรายการที่สองจะเป็น สาม เค สามร้อยห้าสิบบาทมีหนึ่งองค์ และก็อ่าสัมมนาคุณยกลังนะครับหรือยกบินนะฮะมีหนึ่งองค์นะฮะสามร้อยบาทและก็รายการที่สี่ จะเป็นเนื้อทองแดงมีอยู่ เจ็ดแปด องค์นะครับองค์ละสองร้อยบาทนะครับ ส่วนรายการที่ห้าจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะฮะมีอยู่สามองค์นะครับนะลองเลือกชมดูได้นะครับพี่ๆนะครับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ